อยากตีบ้านสิบด้วยบ้านเก้าง่ายๆ มาดูกัน วันนี้แก้วจะแบ่งปันสามสูตรตีบ้านสิบสำหรับบ้านเก้าที่ใครก็เล่นได้ สูตรที่หนึ่งมังกรและแม่สายฟ้า เราจะใช้มังกรสิบเอ็ดตัวและแม่สายฟ้าเอาไปแปดขวดเพื่อที่จะพังป้อมพุแต่ว่าต้องเป็นสายฟ้าเลเวลตันนะครับถึงจะโจมตีป้อมพุบ้านสิบได้สองป้อม แล้วก็ใช้น้ำยาแช่แข็งหนึ่งขวดนะครับส่วนฐานแคนนะครับเราจะขอเป็นมังกรไฟฟ้าหนึ่งตัวและแช่แข็งหนึ่งขวดผู้กล้านะครับเราเอาคิงไปกับบอลนำแหลมกำไรนาคารนะครับส่วนเจ้าชายเอาไปกับอุปกรณ์เดิมๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร แก้วได้ใส่ลิงก์จัดทหารของทั้งสามสูตรไว้ในคำอธิบายแล้วกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลยครับ เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะเข้าชมกันนะครับและหลักเลยนะครับเราจะดูว่าป้อมผู้อยู่ตรงไหนบ้างครับแล้วเราจะเข้าได้ไหนยังไง ก็แก้วมองว่าแก้วจะเข้าที่เจ้าชายก่อนครับเจ้าชายอยู่ด้านขวาควีนด้านบนเนาะเราจะเข้าไปนะครับก็เราจะเก็บป้อมพุตรงกลางไว้สองป้อมแล้วเราจะโจมตีป้อมไกลกว่านะครับคือด้านล่าง กับด้านบนนะฮะด้านล่างกับด้านบนก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับให้โดนป้อมอื่นด้วยแก้วปล่อยลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขวดนะครับพังลงไป แล้วก็ด้านบนนะครับสี่ขวดเลย จากนั้นครับเราจะเข้าไป แล้วก็ดูนะครับว่าเราจะปล่อยคิงเดินด้านไหนบ้างถ้าคิงเดินด้านล่างนะครับอาจจะถูกสารวาจี้มาฉะนั้นเราจะปล่อยคิงไปด้านบนก็กดคิงลงไปด้านบน และใช้มังกรไฟฟ้าครับลงไปด้านล่าง และใช้มังกรครับเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็จะปล่อยลงไปนะครับเป็นหน้ากระดาน แล้วก็ใช้เจ้าชายลงไปตรงกลาง แล้วใช้แช่นะครับไปที่ป้อมพุกับป้อมสารวาเส้นเดียวแช่ไปที่ เอ็กโบ ด้วยเนาะแล้วเราเข้าไปนะครับเราก็จะโจมตีที่เจ้าชายกัน เราแช่ไปที่ป้อมภูได้นะครับแก้วแช่ไปที่สารวาเส้นเดียวก่อนเนาะ แล้วก็เข้าไปนะครับการแช่ต้องดูนะครับว่าตรงไหนสำคัญปกติแก้วจะแช่ไปที่ป้อมพุนะแต่ว่าบางทีแก้วก็แช่ไปที่สารวาเหมือนกันโอเคเราเข้าไปนะครับตรงกลางไม่มีใครโจมตีนะครับใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเลย เจ้าชายก็จะโจมตีเข้าไปนะครับมี ลูกสมุนมาช่วยนั่นเอง และมังกรก็จะเข้าไปนะครับแก้วใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเอ้ยคิงเลยเนาะก็ยิงบอลหนามแหลมไปนะครับงูก็จะออกมาแล้วก็จะไปโจมตีกัน มังกรก็จะเข้าไปตรงกลางด้านซ้ายนะครับมีมังกรไฟฟ้าไหลเข้าไป ปัญหาคือสารวัตรเป้าหมายเดียวนะครับที่มันยังไม่พังลงไป มันจะสร้างความเสียหายมากเลยนะครับแล้วก็ต้องรอให้คิงเนี่ยปล่อยงูออกมาเนาะ แล้วงูก็จะอาจจะไปโจมตีกับเสาลาวาเป้าหมายเดียวได้นะครับแต่ผู้ชมดูนะครับบ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านโหดเลยนะ การโจมตีก็ไม่ง่ายเลยนะครับสูตรนี้จะเหมาะกับบ้านที่เป็นสารวาหลายเป้าหมายนะครับแบบนี้คือเป้าหมายเดียวนะครับเราไม่ค่อยเหมาะเนาะเพราะมันจะชาร์จพลังทีละตัวได้แรงเลยนะครับ มังกรจะไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่แก้วคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างที่ดีก็เลยตีให้ชมกันนะครับแต่ผู้ชมไปตีถ้าเจอบ้านที่เป็นหลายเป้าหมายจะเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะมันโจมตีเบาๆช้าๆนะครับทำให้มังกรเนี่ยโจมตีได้สบายใจเลย เราก็โชคดีนะครับที่เหลือมังกรหลายตัวขึ้นไปด้านบนเนาะแล้วก็จะไปที่สารวากันนะครับก็สามารถที่จะโจมตีสารวาได้นะครับแล้วก็คว้าสามดาวได้ก็นำมาฝากกันนะครับกับสูตรแรกเป็นการใช้สูตรมังกรและแม่สายฟ้านะครับเป็นสูตรที่แก้วค่อนข้างชอบเลยนะครับมันเล่นง่ายนะยังชมลองเอาไปเล่นดูนะครับว่าชอบไหมถ้ายังไม่ชอบเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไปกัน ใช้สูตรที่แก้วแจกแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าด้วยนะครับ สูตรที่สองเอาใจสายพื้นดินกับสูตรหมูป่าก็ดัดแปลงสูตรหมูป่าเล่นกับโกเลมแม่มดนะครับฐานที่ใช้ก็ตามนี้เลยแต่แม่ที่ใช้ก็จะเป็นกระโดดบ้าเพิ่มเลือดแล้วก็ฐานแคนครับเราขอเป็นไปหินหน้าตัวแช่หนึ่งขวดครับผู้กล้าเราเอาคิงไปกับรองเท้าบูทเพนไหวบอลหนำแหลมเอาควีนไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร ไปลุยกันเลย เจอบ้างแล้วครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับการเล่นสูตรหมูป่าเราจะต้องกำจัดฐาน clan ต้องกำจัด king queen ครับโดยเฉพาะ queen กับเจ้าชายนะครับต้องกำจัดเลยแบบนี้นะครับ king อยู่ด้านซ้าย queen อยู่ด้านขวานะครับเราเข้าไปยากเหมือนกันก็เราจะเข้าไปนะครับเข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้าบริเวณด้านขวานะครับที่ queen ก่อนเลย ก็จะใช้โกเลมลงไปนะครับแก้วปล่อยโกเลมลงไปด้านขวาได้แต่แก้วลืมไปนะครับว่าต้องปล่อยมังกรน้อยลงไปก่อนด้านล่างด้านบนครับเป็นการตัดทางเพื่อที่จะไม่ให้ทหารของเรานะครับออกนอกลู่นอกทางเนาะพอเราตัดทางได้แล้วนะครับเราปล่อยโกเลมลงไปรอให้มอต้ายิงมาก่อนนะแล้วปล่อยระเบิดลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับตามด้วย king queen ฐาน clan แม่มดลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราใช้กระโดดลงไปหนึ่งคนเลย แล้วก็ปล่อยน้ำยาบ้าลงไปได้นะครับเราใช้ท่าไม้ตายของ queen เสก ยักษ์ใหญ่ใจแอนมานะครับปล่อยยาบ้าลงไป ถ้าฐานหลักๆของเราโดนล็อกเป้ามานะครับจากเสาลาวาก็แช่ลงไปได้เนาะแก้วคิดว่าแก้วยังไม่แช่ละกัน โอเค คิงจะลงไปด้านล่างนะครับก็ยังไหวอยู่นะครับเรามีรองเท้าบูทแผ่นดินไหวใช่ไหม แล้วก็บอลนำแหลมนะครับฉะนั้นเราจะเก็บไว้ใช้จังหวะสำคัญ ประมาณนี้นะครับแก้วคิดว่าเราเข้าได้แล้วนะครับแก้วก็จะเข้าด้านล่างเลยแต่แก้วบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมเข้าด้านล่างเพราะด้านล่างครับไม่มีใครไป เราแช่ไปที่สารวาก่อนเลย แล้วก็หมูป่าจะมานะครับเราก็จะทำการเพิ่มเลือดให้กับหมูป่าแก้วเพิ่มเลือดตรงนี้เลย ก็จะเข้ามาเพิ่มเลือดกันปล่อยยาพิษไปที่คิง แล้วก็หมูป่าเจ็บเนาะเราเพิ่มเลือดไป การใช้เพิ่มเลือดนะครับให้ดูว่าตรงไหนมีช่องว่างสองช่องนะครับก็เดาๆได้เลยนะครับว่าตรงนั้นอาจจะมีกับดักได้นะครับก็ปล่อยลงไปได้เลย แก้วใช้ธนูพ่อมดนะครับลงไปเก็บเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเก็บให้ไวที่สุดเลย นี่ก็เป็นสูตรหมูป่านะครับเหมาะมากๆเลยนะครับกับการโจมตีบ้านสิบสมัยนี้เพราะบ้านสิบส่วนใหญ่นะครับมักจะตั้งเสาลาวาเป็นเส้นเดียวและเส้นเดียวเนี่ยมันจะทำให้หมูป่าโจมตีได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเสาลาวาเส้นเดียวนะครับมันโจมตีได้ทีละเป้าหมายแล้วมีหมูป่าเพียบนะครับก็สามารถที่จะถล่มได้ราบคาบเลย สูตรที่สามเป็นสูตรที่แก้วชอบที่สุดสำหรับบ้านเก้าตีบ้านสิบได้แก่ซุยลาโลนครับหรือซุยลาวาลูนก็จะเป็นการใช้โกเลมคิงควีนครับไปโจมตีซุยเนาะแล้วก็ใช้ลาวาลูนเก็บกวาดนั่นเองเราจะใช้ฐานตามนี้เลยนะครับรวมถึงน้ำยานะครับเราใช้เพิ่มเลือดบ้าวิ่งไวพิษแล้วก็เราใช้ถังแคนเป็นลาวาหนึ่งตัวแล้วก็ใช้แม็กแช่แข็งหนึ่งขวดนะครับส่วนผู้กล้านะครับเราจะเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนามแหลมแล้วก็ควีนครับไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับก็บอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องกำจัดฐาน clan ครับแล้วก็จะต้องกำจัดเจ้าชายนะครับเพราะว่าเจ้าชายอยู่ทางภาคอากาศเนาะแล้วเราต้องกำจัด queen ด้วยนะครับถ้ามี queen แต่บ้านหลังนี้โชคดีที่มี king ฉันก็จะเข้าไปนะครับก็แก้วจะเข้าไปให้ได้เจ้าชายนะครับแล้วก็อาจจะเอาสารวาด้วยนะครับก็อาจจะเป็นด้านขวาด้านขวาเนาะได้สารวาเนาะเราใช้มังกรนอนครับแต่ทางด้านข้างก่อนเลย อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยโกเลมลงไปนะครับสองตัว แล้วก็รอให้มอต้ายิงมาก่อน พอยิงมาเสร็จแล้วนะครับเราใช้ระเบิดลงไป แล้วก็ตามด้วยคิงลงไปด้านซ้ายนะครับมันจะไปด้านขวาเข้าไปด้านในนะครับควีนลงไปด้านขวา แล้วก็ฐานแคนออกมานะครับเป็นบอลลูนเนาะ อ่าน่าจะเป็นบอลลูนหมดเลยนะครับฉะนั้นแก้วยังไม่ได้ใช้ยาพิษละกันเพราะมันยังเหลืออีก กี่ตัวนะ สี่ตัวปะห้าตัวนะโอเคเราเข้าไปนะครับใช้ถ้าไม่ตายคิง แล้วก็เราใช้ถ้าไม่ตายควีน เราใช้ยาบ้าลงไป แก้วคิดว่ายาบ้านะครับเราใช้แค่ขวดเดียวก็น่าจะพอนะ เพราะว่าเราน่าจะได้ไม่เยอะแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้เนาะ ฉะนั้นนะครับควีนจะไปด้านบน และโจมตีโซนด้านบนครับฉะนั้นเราไปด้านซ้ายได้นะครับก็ให้ปล่อยลาวาลงไปนะครับแก้วปล่อยบอลลูนลงไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ปล่อยลาวาลงไปนะครับแบบนี้เลย ด้านบนนะครับควีนยังไหวอยู่ แต่ควีนก็จะตายลงไปนะครับเราอาจจะต้องต้องปล่อยเธอไปเนาะ เราใช้ลาวาลงไปด้านซ้ายแล้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ตัวละสามสี่ตัวนะครับก็ปล่อยลงไป แล้วก็เราจะใช้น้ำยาบ้านครับลงไปที่บอลลูน แล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไปได้นะครับถ้าบอลลูนโดนล็อกเป้ามานะครับ แก้วใช้เพิ่มเลือดลงไป แล้วก็จะแช่ไปที่ X-Bow กับป้อมผู้เลย และแก้วใช้น้ำยาวิ่งไวนะครับลงไปด้านบน จากนั้นก็จะวิ่งไวไปเพิ่ม แล้วก็ใช้มินเนี่ยนครับลงไปเก็บกวาด ให้ทันเวลา ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ค่อนข้างง่ายนะ บ้านยากๆเนี่ยจะเป็นบ้านที่เสาลาวาหลายเป้าหมายนะครับแก้วมักจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่เราก็มีเพิ่มเลือดนะที่จะไปสู้อยู่นะครับส่วนถ้าเป็นบ้านง่ายๆนะครับก็น่าจะเป็นบ้านที่เป็นเสาลาวาเส้นเดียวพอมันโจมตีทีละเป้าหมายนะครับเหมือนกับสูตรหมูป่าทำให้บอลลูนเรามีหลายตัวนะครับเข้าไปได้ง่ายแต่การที่เราเจอเส้นเดียวนะครับมันจะมันจะยากต่อผู้กล้าของเรานะครับผู้กล้าที่เป็น อ่าควีนแล้วก็คิงเนี่ยจะเข้าไปยากนั่นเองส่วนถ้าผู้ก็ผู้กล้านะครับของเขานะครับถ้าเป็น ควีนกับเจ้าชายจะยากตรงที่ถ้ามันอยู่ห่างกันครับมันจะยากมากๆเลย และนี่ก็เป็นสูตรตีที่แก้วนำฝากกันนะครับเป็นไงบ้างแต่สูตรครับลองเอาไปเล่นดูนะว่า work ไหม ทั้งสามสูตรนี้แก้วใช้และ work มากลองเลือกไปใช้กันดูนะครับหากคุณผู้ชมยังไม่มีอุปกรณ์ที่แก้วใช้ในคลิปแก้วขอแนะนำให้รับชมคลิปนี้ที่ใช้อุปกรณ์เดิมๆครับและไม่ใช้ถังแคนช่วย